เดี๋ยวมันฮอด8อยู่
แม่ดายังมาไม่ทัน
ป้าเอามาฮอด8กันป้า
สายด่วนสายด่วน
สายด่วนสายด่วนเพิ่น8 นาทีแล้ว
มาที่หลังค่ะมาที่หลัง
เออ
มาที่แล้ว
ไอ้พงไอ้พง
5 นาทีครับ
ไม่ถือกล้องให้
เห็นยัง
กล้องให้แล้ว
เห็นยัง
สิดาบท
สิดับมันเกินโพดอีกตั้ง3 นาทีนาทีเดียวก็เมื่อยแล้ว
พูดซ่องไปอุ้ยไม่ถ่วงแต่พวกเถาเกือบถ่วง
ดันพื้นดันพื้น
ให้ถ่วงแต่พวกเถามีเถาเด้อ
ฮะ
ว่าอะไร
โอ้พูด
มันในมืด
ตอนนี้มืดนะ
ว่าน่ะซึมไว้แต่
อ้าวมาไม่ทันป้าแตน
ฮะ
มาไม่ทัน
ป้าแตนมาไม่ทัน
ไม่ทันก็ตกรอบ
อ้าวเอารอบใหม่ค่ะ
ยังไม่ถึง1 นาทีเลย
นาทีเดียว แล้วถ้านี้ครบรอบวันนี้ยังไม่ครบ
ค่ะ
มาอีก
หมด
ก็สิได้เจ้าก็ว่าวนไปวนมาอยู่หั่นแหล้ว
จ้าเป็นแบบไปพักไปเช่าวันนี้
เอาก็ธรรมดาแหละอยู่น้ำกันเนาะ
กับบ่เอิญเนาะบ่เอิญว่าสายรอบเดียวจบบ่เอิญมา
ใครเห็นเปียกซอยน่ะหายไปเลยคลิปมาสั่น
เออ
ใครไปเห็นเปียกซอยอยู่สบายเอาสิ
พยายพ่น
ใส่หน่อย
สร้างพงได้อัน
ป้า
30คลิปแล้วมื้อนี้นะ
สวยสวยเด้วันนี้มื้อนี้
วันไหน
วันนี้
ตอนนี้ไม่เห็นมีใครช่วยเลยเนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อ มันบอ
ไม่มีงาน
มันมีปูนแล้ว มันหมดปูน
มันเลยเวลางานแล้วป้ามันเลยเวลางานแล้ว
มันหมดมันหมด
ปูนเบิร์ดปูนเบิร์ด
ตอนซอยป้าไม่ค่อยเห็นหรอก
เพราะว่าป้าบ่ค่อยอยู่บ้านครับ
ป้าอยู่ข้างใน
ป้า วันนี้ผสมปูนไป
อยู่ซ่องครับผม
ป้าสิเนี่ยถ้าตอนที่ว่าซอยป้าสิมาตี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 
เอ๊
เป็นคนจังสัน
แมน
ว่าจังสันวันนี้ผสมปูนไป6 ถุงแล้วนะป้านะ
เดี๋ยวลุงก็จะอดไม่ไหวแล้วมันบอกยังบอกร้ายแท้ว่ะมันก็จะนึกเกียงนึกยังมากเลยปิ๊บปิ๊บบ้าง
ลุงยิ้มแล้วมันนี่
พ่อเราไม่ได้นะ
ยัง
ยัง
1 นาทีค่ะ
ถ้าคุณสนุกไปเห็นยังอยู่น่ะ
โอ้ย
เปิดซอยมันหอด
อ่ะให้เฮ็ดหยังกัน
ในระหว่างที่เมียกำลังจมอยู่ด้วยครับผัวเห็นงานครับ
แม่ รู้แล้วค่ะ
กำลังเมียกำลังจมอยู่บุญครับผัวเห็นงานอยู่ครับผมมีคนคุยน้
ขันมาหน่อยไอ้กาเองใครคุยมาเด้อเขาแม่ทุกคนมาหน่อยคนเด้อ
ำขอบคุณแล้ว
ไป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 
ขอบคุณแล้วขอบคุณครับ
อันนี้อยากก็
แม่
อยากก็
เพื่อนคนอีกแล้วเฮ้ยพวกเจ้ากันเลยเนาะ
ไปหลอกที่จะไปเลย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 
อืมโอ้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 ลุงโอ้โอ้ลุงเอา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 แกล้งใหญ่เลย
ย่างเขามาหาน่ะย่างเขามาคุยน้ำกันเลย
โอ้โห
เห็นเหรอ
โอ้โอ้โอ้
โอเคครับได้8 นาทีแล้วลุงขอบคุณครับ
ลุงจะสวดมนต์บ่
ตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเสียไปเอาไอ้นั่นนะเสือ
ไฟเราไม่ได้
อ้าว
มันมีไฟ
ติดใหม่เดี๋ยวยกหลังคาขึ้นหน่อยให้เอาบอร์ดไลท์ติด
เรายิง มันฝนจะตกด้วย
เออ
ไม่ตกฟ้าเปิดแล้ว
เดี๋ยวไปเอาเสื่อมาก่อน
ต้องปูเสื่อด้วยเหรอ
เอาลุงจะนั่งกระเบื้องบอก
กระเบื้องเลย
เอามันมันติด
มันเย็นครับมันเย็น
มันเย็นตูด
เย็นดาก
เอาเสื่อมาปูก่อน
แล้วแต่ ดูปากแล้วแต่
โอ้โหเต็มเต็มตูมเต็มเต็ม
ไม่ได้
แล้วแต่กวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ต้องดึกอีกไหมเลยต้องรอดึกไหม
ไม่ดึกหรอกมั้งคืนนี้รีบสวดเลยเนาะ
วีออสไปไหนแล้ววีออสมายัง
พี่ย้อนไปไหนไม่เห็นเลยนะ
มากระทายกไม่รู้ไปไหนเนี่ย
เห็นในไลฟ์สดน่าจะไม่อยู่
วีออสกับไทยบ้านนอกอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่ไทยบ้านนอกพี่ไทยบ้านนอกขับรถออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ฮะ
ขับรถออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ทำอะไรตอนคืน
น่าจะไปทิ้งขยะ เพราะว่าเมื่อวานยังมีขยะอยู่ในรถ
ทิ้งทั้งคืน
ทิ้งตลอดเลยขยะ
น่าจะมีธุระ
พี่อันนี่ก็ไม่เห็นนะเงียบ
แกก็กลับบ้านแกนะ
อ๋อ
อาทิตย์หนึงแกจะกลับสัก2-3 วัน
เพราะว่าตอนที่อยู่ในห้องเห็นเสียงรถแกขับออกไปตั้งแต่เมื่อคืน
ไฟมันจากไหนวะ
แกไปปล่อยน้ำ
มี
ฮะ
ปล่อยน้ำเข้านาครับ
ใคร
ผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
ลุงจับกัน
ปล่อยน้ำเข้านาน้อย
แกไปทิ้งขยะจ้าจ้าเดี๋ยวลุงทำงานแป๊บดึงเนาะเดี๋ยวสิไปเอาเสื่อมาป้าดาสวดมนต์บอกมือนี่
มันนี่สีกลับแต่หัวค่ำ
อ๋อสิกลับแต่หัวค่ำบอก
จ้า
บ่เป็นหยังบอก
จ้า
ไออยู่ก็สวดเนาะ
จ้า
จ้ะน้องพี่โนนาเนาะ
ต้องกลับไปดูแลแม่ก่อน
เพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงแล้วนะ
อ๋อ
โอ้พระจันทร์
ครึ่งเสี้ยว
แป๊บเดียว
ครึ่งเสี้ยวเอาแก้มหอมสวัสดีค่ะพี่แอนลุงพลค่ะจ้า
แต่ไม่มาก่อนอาทิตย์
ใกล้ไม่ถึงครึ่งเดือน
ลุงยืนเราก็ยืนนะพี่น้อง
ไม่ถึงครึ่งเดือนมาเต้นยังไง
เอาขอต่อ
เตางอยเต้นยังไง
เตางอย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ยกให้ดูแล้ว
อันนี้งูนี่
นั่นไง
อันไหนลุง
จำไม่ได้แล้ว
ชูมือเดียวนั่นเป็นงู
นั่นไงไม่ได้เต้นให้ดูแล้วนะเตางอยเต้นแบบไม่ได้
เดี๋ยวลุง
ต้องสองมือ
ชูมือเดียวนี่เป็นอะไรอ่ะ นางขวักจ่าเอ็มไม่กลับค่ายเหรอเพิ่งวันเสาร์เองเลยพี่น้อง
กลับพรุ่งนี้ครับ
โอ้บ่ต้องเฝ้าไล่เราแล้วก็เมื่อแล้วล่ะ
แป๊บเดียวครับนอนคืน
อันนี้คือจ่าเอ็มนะคะเสื้อสีขาว
โอ้โห
ไลฟ์ทั้งวันนี่คือว่าสี่รอบเลยยังนี้
จ่าเอ็มเล็งจ่าเอ็มเล็งขนาดนั้น
โอ้พี่แอนดูอะไรเนี่ย
ดูจ่าเอ็มเลย
ซูม
เอ็นวันนี้ไม่สวดมนต์เหรอคะ
ยาวไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าฝนตกก็คงจะจอบหลอยอะค่ะ แต่ถ้าไม่ตกก็เขาจอบอยู่ ลุงบอกว่าไม่ตก
ลมมาแล้วนะลุง
ลุงลมมาแล้วอะ
เงยหน้าดูก่อนดิ
ต้องเชื่อเจ้าถิ่นต้องเชื่อเจ้าถิ่น
ปกติลมมันก็ต้องมีตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ
มีฝนมีฝนมันก็มีลม
เชื่อลุง
เมื่อวานก็เชื่อลุงก็อย่างนี้แหละพายุมาเต็มเต็มเลย
ทันไหม
จับกันสาดไม่ทันเลยลุงเอ้ยมันพัดออกเลย เมื่อวานน่ะถล่มเลยเมื่อวาน
เหนื่อยไหมคนดี
มีพี่เป็นแฟน
คลองรักบนความขาดแคลน
ยากแค้นเพราะกลัวเธอท้อ
พี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์
ลงทุนด้วยความไม่พอ
ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ
อะไรต่ออ่ะ
โตไม่ได้
ประคองกันสู้เรื่อยมา
เออ
บนเส้นทางเดิน
ห่างเหินประจ
คลื่นลมชีวิต
ำกระหน่
อาจทำให้ใจเธอ
ำล้า
เหนื่อยล้า
บางครั้งบางที
อาจมีปัญหา
ที่พี่ก็สร้างปัญหา
อ๋อ
ทำให้
เธอมีน้ำตา
ต้องทนพี่
มาเสมอ
เก๋งไม่มีขับ
รถปิกอัพก็ไม่มีขี่
เห็นแฟนคนอื่น
ได้ดี
พี่นี้ยิ่งสง
สารเธอ
จมอยู่กับพี่
ทั้งที่ไม่มีอะไรปรนเปรอ
ทั้งที่ไร้สิ่งปลนเปลือ
อ่า
รู้ไหมว่ารอยยิ้ม
เธอ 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 เธอ
ช่วยให้ใจพี่
มีหวัง
ว้าอังพี่ขอขอบคุณ
ที่น้องมีใจ
ก่อนนี้ถ้าพี่
ผิดไป
ต้องขออภัย
ใจนาง
ยิ้มเถิดคนดี
วันนี้พี่เริ่มมองเห็นทาง
เอาคนหมดเลย
พี่แอน
ยิ้มเถิดคน
ดี
วันนี้เริ่มมองเห็น
ทาง
จับมือลุกเดินเคียง
ข้าง
เราจะสู้
ไปด้วยกัน
ไปนั่มกัน
จบแล้วบอกเราจะสร้าง
ไปด้วยกัน
ไปด้วย
กัน
เราจะสร้างพรุ่งนี้ไปด้วยกัน
ลองเยอะ
ลุงตลก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะไม่หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจำเนื้อเพลงได้ยังไง หนูก็งงเหมือนกัน เพราะว่าหนูเห็นแกพูดเรื่อยๆเนี่ยเออ